สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเตยก็จะมาพูดในเรื่องของประเทศเวียดนามค่ะ ถ้ามันอาจจะผิดแปลกไปจาก channel เตยนะคะ เพราะว่า channel เตยเนี่ยส่วนใหญ่จะพูดถึงในเรื่องของ Shopee แล้วก็ขายของออนไลน์ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเตยอยากจะมาย่อยข้อมูลเกี่ยวกับประเทศเวียดนามให้เพื่อนๆฟังนะคะ สิ่งนี้จะเป็นความสำคัญเหมือนกันเกี่ยวกับการค้าขายออนไลน์ ประเทศเวียดนามเนี่ยเขามีโอกาสแล้วก็มีทรัพยากรยังไงบ้างเนาะสำหรับโอกาสทางธุรกิจ หรือแม้กระทั่งโอกาสทางธุรกิจของธุรกิจออนไลน์นะคะ ค่ะถ้าทุกคนนะคะลองไปศึกษา GDP ของประเทศเวียดนามในปีนี้นะคะ GDP ของประเทศเวียดนามในปีนี้นะคะ 2020 2.7% นะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำที่สุดในรอบ 20 ปีเลยนะคะ เพราะว่าถ้านับย้อนหลังไปเมื่อ 10 ปีเนี่ย GDP ของประเทศเวียดนามเนี่ยจะเฉลี่ยอยู่ที่ 6.7% นะคะ แล้วถ้าเฉลี่ยตลอด 20 ปีเนี่ย ประเทศเวียดนาม GDP เพิ่มสูงขึ้นเฉลี่ยอยู่ที่ 5-8% นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเจอโควิดเข้าไปเนี่ยเวียดนามเขาก็ทำให้เศรษฐกิจเวียดนามเนี่ยเขาชะลอตัวลดลงนะคะ แต่ก็ยังถือว่าถ้าเทียบกับประเทศอื่นนะคะ ตัวเลขที่ 2.7% เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลขที่ยังสูงมากสำหรับการเจอวิกฤตขนาดนี้นะคะ ทีนี้นะคะเวียดนามนะคะเขาตั้งเป้าหมาย GDP ในปี 2021 นะคะไว้ที่ 7.1% นะคะ ตัวเลขนี้อาจจะดูไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเทียบกับทั่วโลกนะคะ ถ้าอัตราการเติบโตของ GDP เนี่ยสูงถึง 7.1% นะคะ นั่นหมายความว่าตัวเลขนี้คือเป็นตัวเลขระดับ top 5 ของโลกนะคะ ภายใน 5 อันดับของโลกใบนี้นะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลย ซึ่งปกติเวียดนามเขาก็ครองแชมป์ในการอัตราการเติบโตของ GDP ของโลกนี้อยู่แล้วนะคะ ทีนี้ในส่วนต่อไปอะไรบ้างที่เป็นปัจจัยทำให้เวียดนามเนี่ยมีความสามารถที่จะทำให้ GDP เนี่ยเติบโตมากขนาดนี้นะคะ ก็ต้องยกเครดิตให้รัฐบาลเวียดนามเขานิดนึงนะคะ เพราะว่ารัฐบาลเวียดนามเนี่ยเขาประกาศเลยนะคะว่าเขาจะให้ benefit สำหรับ benefit ก็คือผลประโยชน์นะคะสำหรับบริษัทต่างชาติที่ย้ายฐานการผลิตจากจีนมาอยู่ที่เวียดนามนะคะเขาบอกว่าเขาสามารถให้ benefit บริษัทพวกนี้ได้ถึง 46% เลย ทีนี้เนี่ยเขาไม่ได้หมายความว่าเขาจะให้การสนับสนุนทุกบริษัทหรือว่าทุกประเภทสินค้านะคะ สิ่งที่รัฐบาลสนับสนุนเป็นพิเศษนะคะ นั่นก็คือ 1 นะคะ การศึกษานะคะ 2 นะคะ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ 3 นั่นก็คือในส่วนของภาคอุตสาหกรรมนะหรือชิ้นส่วนของอุตสาหกรรมนะคะ เช่น โอเค ตลาดต้องการเสื้อผ้า คุณทำโรงงานกระดุม โอเค เรา support โรงงานกระดุมของคุณนะ หรือตลาดต้องการรถยนต์ โอเค คุณทำโรงงานโรงหนัง เราจะ support บริษัทโรงงานโรงหนังสำหรับรถยนต์ของคุณให้อะไรแบบนี้นะคะ benefit นี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของภาษีหรือ ที่ดินอะไรอย่างนี้เตยก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาใช้คำว่า benefit อะเขาก็เลยไม่รู้ว่า benefit อะไรนะค่ะในปัจจุบันนะคะ ถ้าเราอยากจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ นั่นก็คือ Apple นะคะ ชิ้นส่วนของ AirPods นะคะ ถูกปัจจุบันเนี่ยถูกผลิตอยู่ในประเทศเวียดนามนะคะ และยังรวมไปถึงบริษัท LG แล้วก็ Samsung เนี่ยย้ายฐานการผลิตไปอยู่ในที่ประเทศเวียดนามแล้วเรียบร้อยนะคะ และประเทศที่ย้ายฐานการผลิตเข้าสู่เวียดนามมากที่สุดเนี่ยนั่นก็คือประเทศญี่ปุ่นค่ะ สิ่งที่ดึงดูดนักลงทุนต่างชาตินะคะ ไม่ได้มีเพียงแค่ GDP การสนับสนุนของรัฐบาลนะคะ แต่อีกสิ่งหนึ่งนั่นก็คือ population หรือว่าประชากรของประเทศเวียดนามนั่นเองนะคะ ประชากรของประเทศเวียดนามนะคะ ณ ปัจจุบันมี 95 ล้านคนนะคะ และอาจจะกำลังถึง 100 ล้านคนในอีกไม่กี่ปีนะคะ และ 70% ของจำนวนนี้นะคะ คืออายุน้อยกว่า 35 ปีทั้งนั้นเลยนะคะ และ 50% นะคะ อายุน้อยกว่า 30 ปีนะคะ ถือว่าเป็นตัวเลขที่มีอายุน้อยมากๆเลยนะคะและซึ่งสามารถเป็นกำลังคนที่สามารถสร้างพัฒนาเกิดอัตราการซื้อจำนวนการซื้อที่เพิ่มมากขึ้นได้นะคะ นอกจากนี้นะคะยังไม่พอนะคะ จำนวนตัวเลขของคนที่อายุ 13 ปีในประเทศเวียดนามนะถือว่ามีจำนวนประชากรเยอะที่สุดในโลกนะคะ คือคนที่อายุ 35 ปี 30 ปีมีเยอะแล้ว แต่คนที่อายุ 13 ปีก็ยังสูงกว่าประเทศเพื่อนบ้านหรือคนทั่วโลกหรือประเทศอื่นทั่วโลกอีกนะคะ ทีนี้มันแปลว่าอะไร นอกจากจะแปลว่าถ้าคุณไปเปิดบริษัทในประเทศเวียดนามนะคะ คุณจะมีโอกาสที่จะได้ทรัพยากรบุคคลที่มีอายุน้อยนะคะ ซึ่งมันหมายความว่าคุณสามารถจ้างแล้วก็ใช้งานได้ต่อเนื่องเป็น ระยะเวลา 10 ถึง 20 ปีได้แบบสบายๆเลย ไม่ต้องแบบ เลิกจ้างหรือจ้างคนใหม่อะไรนะคะ ทีนี้นอกจากทรัพยากรบุคคลภายในองค์กรแล้วนะคะ ยังหมายถึงกำลังการซื้อเนี่ยมันก็จะมีกำลังการซื้อที่ต่อเนื่องไปถึง 10 ปีถึง 20 ปีได้เลยนะคะ เพราะว่าคนมันอายุน้อยนะคะ เงินมันก็ต้องใช้ต้องหายังมีกำลังที่จะหาแล้วก็มีกำลังที่จะใช้อีกหลายสิบปีนะทีนี้นะคะ ถ้าทุกคนเห็น GDP แล้วเห็นตัวเลข population แล้วยังไม่เห็นความรวดเร็วของการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามนะคะ มีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ยเขาไปถ่ายวิดีโอให้ดูนะคะว่าถ้าคุณไปประเทศเวียดนามเนี่ยคุณอาจจะเห็นร้านค้านี้ตึกแบบนี้นะคะ แล้วคุณก็กลับไปประเทศคุณใช่ไหมแล้วภายใน 3 เดือนน่ะคุณกลับมาที่ประเทศเวียดนามใหม่ ร้านค้าตรงนั้นอาจจะกลายเป็นโรงแรมไปแล้วนะคะ หรือ โรงแรมตอนอาจจะกลายเป็นคอนโดไปแล้ว คือประเทศเวียดนามในปัจจุบันเนี่ยมีการก่อสร้างที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ ถ้าคุณไปประเทศเวียดนามแล้วผ่านไป 3 เดือนเนี่ย หน้าตาของประเทศเวียดนาม หรือหน้าตาตึกรามบ้านช่องเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ ภายในระยะเวลาแค่ 3 เดือนเองนะคะ นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของรถไฟฟ้าใต้ดินที่เวียดนามกำลังสร้างนะคะ ซึ่งจะมีอยู่ 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่1นะคะเวียดนามเนี่ยลงทุนทำกับญี่ปุ่นนะคะ ส่วนที่2เนี่ยเวียดนามลงทุนทำกับจีนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเวียดนามก็จะได้ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินที่เป็น2สัญชาตินะคะ ของจีนที่นึงของญี่ปุ่นที่นึงนะคะค่ะและนี่ก็เป็นภาพรวมเศรษฐกิจของเวียดนามโดยคร่าวๆเนาะซึ่งเดี๋ยวเตยจะมาพูดถึงในส่วนของประวัติศาสตร์เวียดนามกันสักนิดหน่อยนะคะ เพื่อจะได้เห็นภาพชัดเจนขึ้นนะว่าเอ้ยทำไมเขาพัฒนาขนาดนี้เนี่ยเขาปกครองด้วยอะไรนะคะ คงไม่ต้องย้อนไปถึงขนาดสงครามเวียดนามนะเพราะว่า detail มันก็จะเยอะมากนะคะเตยขอรวบรวมสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะหลังจากที่เวียดนามนะคะจะถูกยึดครองจากญี่ปุ่นนะคะ เวียดนามเนี่ยก็ผจญกับสงครามนะคะ สงครามอินโดจีน สงครามเวียดนามนะคะ มีการแบ่งเวียดนามเหนือเวียดนามใต้นะคะ สุดท้ายเนี่ยก็สามารถรวมเป็นประเทศหนึ่งได้จนสำเร็จนะคะ ทีนี้เนี่ยพอรวมประเทศแล้วนะคะ เวียดนามเนี่ยก็ถูกปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์นะคะ แต่พอปกครองด้วยระบบคอมมิวนิสต์เนี่ยประเทศเวียดนามก็ยังยากจนแล้วก็อยู่อย่างโดดเดี่ยวอยู่ดีนะคะ ซึ่งพอในปี 2529 นะคะ ซึ่งหลังจากหมดยุคของสงครามนะคะ ซึ่งมันกินเวลาไปประมาณ 30-40 ปีนะคะ เวียดนามเนี่ยเขาก็ใช้อีก 20 ปีสำหรับการปกครองโดยคอมมิวนิสต์โดยปราศจากสงครามนะคะ อีก 20 ปีเข้าสู่การเศรษฐกิจการค้าของโลกนะคะ เข้าสู่เอเปกนะคะ กลุ่มเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิกที่มีรวมอยู่ประมาณ 21 ประเทศนะคะ ซึ่งในส่วนนี้ก็ทำให้ประเทศเวียดนามเนี่ยเขาได้มีโอกาสทางการค้าโลกนะคะ มีกลุ่มทุนเข้าไปลงทุนในประเทศเวียดนามเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ สิ่งที่เวียดนามเขาได้เปรียบเรานะคะ นั่นก็คือจำนวนของประชากรที่อายุน้อย และมีจำนวนเยอะมากนะคะ และมีจำนวนเยอะมากอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ เพราะว่าในอีก 10 ปีหรือ 20 ปีเนี่ย เวียดนามก็อาจจะครองแชมป์จำนวนประชากรที่มีอายุน้อยได้อยู่นะคะ ทีนี้ในส่วนของรัฐบาลเนี่ยเขาก็ชัดเจนในเรื่องของการให้ benefit บริษัทต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในประเทศเวียดนามเนาะที่สนับสนุนในเรื่องของการศึกษา วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี แล้วก็อุตสาหกรรมนะคะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเตยมองได้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่าในอีก 10 ปีถึง 20 ปีเนี่ยก็เวียดนามเนี่ยก็สามารถมีโอกาสที่จะทัดเทียมไทยหรืออาจจะกลายเป็นสิงคโปร์ได้อย่างไม่ยากนะคะ เพราะว่า มันรวมระบบเศรษฐกิจที่ให้การศึกษานะคะ อุตสาหกรรมที่มีต่างชาติเข้ามาลงทุนนะคะ แล้วก็จำนวนประชากรที่มีอายุน้อยนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าประชากรของเขาอะมีแรงขับเคลื่อนมากแค่ไหนขนาดไหนนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนาะ จะได้มองเห็นภาพของเวียดนามเนี่ยได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะคลายข้อสงสัยของใครหลายๆคนนะว่า ทำไมเวียดนามเนี่ยถูกพูดถึงเยอะขึ้นมากในช่วงเวลานี้นะค่ะ และถ้าเพื่อนๆชอบที่เตยนำเสนอนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดคอมเมนต์กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ว่าอยากจะให้เตย พูดถึงเรื่องอะไรหรือมีความสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์กันมาเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าชอบเนื้อหาที่เตยสรุปมาย่นย่ออะไรลักษณะแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ